สะพานรถไฟ
สวัสดีเจ้า นี่คือ มหาวิทยาลัยมช อีสตันมาเที่ยวที่อ่างแก้วครับ อ่างแก้วมช สวยมากๆเลย น้ำใสมากเลยอีสตันดูสิ ไหนเหมือนอะไรครับ
ตรงนู้นน่ะมันเหนือทะเล
โอ้เหมือนทะเลเหรอ ตอนนั้นมีทรายนิดนึงเหรอ นี่เราสามารถเดินออกกำลังกายตอนเช้าตอนเย็นได้เลยนะคะ
ขยะ แบะ
ฝั่งนู้นก็จะมี
นั่นไงลูกสะพานรถไฟ
ให้เราเดินได้เนาะไปถึง
สะพานรถไฟสะพานรถไฟ
สุดขอบโค้งเลย
นั่นสะพานรถไฟมีสะพานรถไฟด้วย
ครับ โอ้มีสะพานรถไฟด้วยเหรอลูก อันนั้นเป็น
จะจะขึ้นรถไฟ
เป็นท่อน้ำ
จะจะขึ้นรถไฟ
โอ้ยตั้นตั้น อาเพนอาเพน น
ทำไมจอี่ไม่สีฝาฝา
นกแอร์
อ่ะอ่ะเอ้ย
ว้าว
โอ้ ทำไมลืมแอร์เอเชียนะ
อีซันครับ ตอนนี้อีซันอยู่ที่ไหนครับ
อ่างแก้วมา
อยู่ที่ไหนนะครับ
จะจะมูด
เอ๊ะ
ไป
อ่างนู้นนะคะ
ให้ไปแล้ว
อยู่ที่ไหนนะครับ
อ่าง อ่างแก้วน้อย
อยู่จังหวัดเชียง
ไม่
เย้ อ่ามีสะพานให้เราเดินเข้าไป ในน้ำได้ด้วยเนาะ ถ่ายวิวสวยๆเลยครับ
แต่ว่าเขาไม่ให้เราลงน้ำอย่างเงี้ย
ใช
ห้าม่ ห้ามอันตราย
อ่า ตรงนั้นให้เดินไป ได้แค่ถึงป้ายนั้นเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวอันตรายตกน้ำได้นะ ตรงนี้ก็จะมีลานให้เรานั่งพักผ่อนชมวิวได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกันไปตรงนู้นเนาะอิสตัน
แดดตรงสะพานอ่ะ
ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะคะ
มันใกล้มีแดดนะ
ตรงนี้แก้วเลยนะคะ อ่า นี่ต้นไม้ใหญ่ สีสวยมากเลย โกโก้
ไปกันเลย
ครับ อ่าก็จะมีถนนวิ่งอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ อ่า วิวดีมากๆเลย โอ้ ถ่ายรูปตรงนี้ก็สวยเลยนะคะ เอ็นน่า เดินจูงมือกันด้วย ตรงนี้ก็จะเห็นวิวดอยสุเทพ ชัดเจนเลยล่ะค่ะ
โอ้มดมด
ฮะ มดเหรอมดมดมด พี่มดจะไปไหนอะลูก
ที่หมด ค่ะค่ะ
ไปเดินกันต่อไปนะครับ
โอ้ก็จะอันสูงสูง
อีตันมีสไลเดอร์ด้วยเนี่ย
มีสไลเดอร์ไปถึงตรงถนนเลยนะ
ใช่ โอ้โห
แต่มันไม่ไหลอ่ะมันต้องเดินเอา เคยไปแบบ คือไปตรงที่ถนน
แล้วเดี๋ยวจะขึ้นได้ไหมลงแล้วจะขึ้นได้ไหม
มันขึ้นไม่ไหวอ่ะลูก
ว้าวอิสตันได้บอลลูนด้วย Orange thank you <laughs> โอ้โห มีเด็กน้อยได้บอลลูนด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นสถานที่ใหม่นะคะ ซึ่ง เราก็เพิ่งเคยมาเห็นนะคะ คือตาดชมพู ตรงหน้าคณะนิติศาสตร์ของมช.เนาะ ก็จะมีปลาคาร์ฟ โอ้โห มีเด็กน้อยมาให้อาหารปลาแล้วหนึ่ง ให้ยังให้ยัง
ตาครับ
โอ้โห มาเต็มเลยอะ
ตาครับ
โยนไกลๆเลยลูก นั่นนั่นนั่น
ครับชอบกินไหมอ่ะ
ชอบกินไหมลูก
อันนี้ปลาหลิม